ณวัฒน์โต้กลับแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ดัง เปิดตัวพยาน ถูกจ้าง 5,000 สวมรับรางวัลที่1 ณวัฒน์ อิสรไกรศีลเจ้าของเวทีมิสแกรนด์แถลงข่าวโต้กลับแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ดัง เปิดตัวพยาน ถูกจ้าง 5,000 สวมรับรางวัลที่1 ที่โชว์ดีซีพระราม 9 นายณวัฒน์ อิสรไกรศีลเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ แถลงข่าวโต้กรณีถูกหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์แจ้งความดำเนินคดี พร้อมกับฟ้องเรียกค่าเสียหาย 100 ล้านบาท ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หลังพูดพาดพิงทำให้บริษัทเสียหาย และทำผิดสัญญาที่ตกลงกันไว้ พร้อมกับนำเอกสารพยานหลักฐาน และเปิดตัวพยานปากสำคัญ นายณวัฒน์เปิดเผยว่า หลังจากคู่กรณีไปแจ้งความเรียกค่าเสียหาย 100 ล้าน ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่คดีก็ยังไม่คืบหน้า ซึ่งเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว ตนได้เข้าไปติดตามความคืบหน้าคดีที่สน.พระโขนง จนกระทั่งวันที่ 23 ธันวาคม ตนไปแจ้งความกลับบริษัทหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ ที่สน.พระโขนง ในฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์ เนื่องจากคู่กรณีและมีเน็ตไอดอลประตูน้ำ ได้ไลฟ์และโพสต์กล่าวหาค่อนข้างหนัก ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ซึ่งตนยอมไม่ได้ เป็นเกียรติยศของมิสแกรนด์ นายณวัฒน์บอกอีกว่าส่วนสัญญาที่มิสแกรนด์กับหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ ยืนยันว่าไม่ได้ผิดสัญญา เพราะได้ส่งนางงามไปมอบเงินรางวัลให้กับผู้โชคดีถูกรางวัลที่1ทุกงวด เพียงแต่อาจจะไม่ได้ส่งอิงฟ้าวราหะไปมอบรางวัลด้วยตัวเองทุกงวด และส่งรองไปแทนตามความเหมาะสม ซึ่งทางหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ก็ไม่ได้ทักท้วงตั้งแต่แรก จนงานสำเร็จลุล่วงตามสัญญา ตนเริ่มสงสัยตอนที่นางงามไปมอบเงินรางวัลให้ผู้โชคดีถูกรางวัลที่1จำนวน 12 ล้านบาท จัดขึ้นที่โชว์ดีซีพระราม 9 แต่กลับไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ของมิสแกรนด์เข้าไปพูดคุยกับผู้โชคดี และไม่ยอมเปิดเผยข้อมูล ซึ่งทางมิสแกรนด์ได้ติดตามพฤติกรรมมาโดยตลอด กระทั่งมารู้ภายหลังว่าคุณเอก นามสมมุติ ผู้โชคดีคนแรกที่ถูกรางวัลที่1จำนวน 6 ล้านบาท งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ไม่ได้เป็นผู้ถูกรางวัลจริงๆ แต่ได้รับการว่าจ้าง 5,000 บาท ให้มาสวมอ้างว่าเป็นผู้โชคดี ถ่ายรูปรับเงินรางวัลจากมิสแกรนด์ก่อนที่จะนำภาพถ่ายไปประชาสัมพันธ์ทำให้มิสแกรนด์เสื่อมเสียชื่อเสียง ยืนยันว่าจะดำเนินคดีจนถึงที่สุด จะไม่ยอมให้เหตุการณ์นี้ผ่านไป และจะฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหาย ไปพร้อมกับคดีอาญาด้วย ทำให้ตนสงสัยว่าผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่1กว่า10งวดที่ผ่านมา แล้วได้ถ่ายรูปคู่กับมิสแกรนด์เป็นผู้โชคดีจริงหรือไม่ โดยเฉพาะเคสที่ถูกรางวัลที่1จำนวน 24 ล้าน ซึ่งมีชื่อบิ๊กเอ็มดาราดังเข้ามาเกี่ยวข้อง อยากให้ผู้โชคดีทุกคนออกมาชี้แจงว่าถูกรางวัลที่1จริงๆหรือทำคอนเทนต์ นายณวัฒน์บอกอีกว่าส่วนกรณีที่ผู้เสียหายและตัวแทนที่ออมทองนับร้อยคน เดินทางเข้าร้องกองปราบปราม เอาผิดร้านทองสระบุรีที่หลอกลงทุนเสียหายกว่า700 ล้าน โดยมีรูปของอิงฟ้าวราหะปรากฏอยู่ด้วยนั้น ยืนยันว่ามิสแกรนด์ไม่ได้เกี่ยวข้อง อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมาย ทางด้านคุณเอกพยานปากสำคัญ เปิดเผยสั้นๆว่า ยืนยันว่าไม่ได้ถูกรางวัลที่1 ตอนแรกได้รับการว่าจ้างให้ทำคอนเทนต์ถ่ายรูปคู่กับอิงฟ้าและมิสแกรนด์ในวงเงิน 5,000 บาท แต่ไม่รู้มาก่อนว่าจะให้มาสวมอ้างเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่1 ส่วนรายละเอียดต่างๆ ขอไปให้การกับตำรวจเท่านั้น